บนอ่ะไปเอาไปเอาที่ที่เป็นไปเอาไปเอา หมด
โอ้โหดึงไม่ขึ้นเลยว่ะ
สวย แบบน่ะปั๊มยาเลยแบบอันนั้นไม่ เจ็บมากเจ็บมากไม่เจ็บร้อย
โอ้โหสี่เม็ด
สวย
นั่นไงนั่งอยู่เนี่ย ดาวหนึ่งเหลือตัวเดียวน้องไหวชิว ไหวชิว ขึ้นรถเฉยเลย ผมใครเข้ามาแล้วฝากติดตามหน่อย เอาไปแดก โอ้โห เอาไปแดก เอาไปแดก เอาไปแดก
แสดงว่าเราออกมาแล้วมันวิ่งได้สกาฝั่งฟ้าเนี่ย
ไม่มีกดโคโน่ไม่ทัน เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย ดาว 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 ทุกคนดูดูดูทุกคนดูทุกคนดู ดาว <laughs> วัดระยะอย่างตึงครับผม ใครเคยเล่นปังย่ามั้งครับปังย่าครับน้องๆตีกอล์ฟอะครับพี่แล้วแหละครับผม Hole-in-One ทุกหลุม Hole-in-One ทุกหลุมพี่นี่ครับคือราชาปังย่าครับผม อ่าฮ่า ด่านแรกครับลบห้าสิบสี่ครับผมด่านแรกลบห้าสิบสี่ครับปังย่าครับปุ้ง ปุ้ง ปังย่า Hole-in-One นะครับรู้จักปะ Hole-in-One นะครับน้องๆ
I can't let you in, I'm sorry to break the. Okay, they still up in that beta stage. This should go and wake 'em up. two hundred four saving grace. I feel I wasn't paid enough. Predicting what I complain about when Ali catch a major buzz. one hundred two fresh to cut.